แสงไฟจากชิงช้าสวรรค์ที่สว่างเป็นเหมือนวงแหวน ช่วยสร้างจุดเด่นให้ภาพเมืองใหม่รอบอ่าวโยโกฮามะ เกิดจากเทคนิคที่ช่างภาพอย่างรุจ สุภรุต เตชะตานนท์ตั้งค่า shutter speed ให้เหมาะสม หรือภาพหมู่บ้านมรดกโลกชิราคาวะในเทศกาลประดับไฟ ตั้งใจใส่แสงแฟลชให้สะท้อนกับหิมะที่กำลังโปรยปราย ทิวทัศน์สวยๆของญี่ปุ่นในหนังสือภาพเล่มแรกของรุจ เดอะสตาร์ Japan Best Destinations คือตัวตนอีกด้านที่นักร้องหนุ่มค้นพบ
ผมเป็นคนชอบถ่าย landscape เนี่ยเราจะรู้ว่าในเวลาเช้าแม้แต่ในวันวันเดียวกันในที่ที่เดียวกันที่ยืนเนี่ยนะสิ่งที่ถ่ายออกมามันก็ไม่เหมือนกัน แล้วบางทีในที่ที่เดียวกันเวลาเดียวกันแต่คนละวันหรือคนละฤดูก็ไม่เหมือนกันถูกไหมฮะบางวันอาจจะมีเมฆที่สวยแบบเป็นลักษณะที่พิเศษเวลาเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการที่จะถ่ายภาพ landscape ได้สวยไปรอแสงของพระอาทิตย์ตก บางทีเราก็ต้องไปเพื่อที่จะไปก่อนสัก 2-3 ชั่วโมงเพื่อไปดูสถานที่ว่าตรงนี้เนี่ย ถ้าแสงตกตรงนี้นะมันจะเกิดภาพแบบนี้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการจินตนาการไปก่อน
จากงานอดิเรกเมื่อกว่า 2 ปีที่แล้ว ที่รุจเดอะสตาร์หันมาจับกล้องถ่ายภาพและฝึกฝนตัวเอง ออกเดินทางไปเก็บภาพถึงต่างประเทศ โดยมีญี่ปุ่นเป็นแหล่งท่องเที่ยวสุดโปรด นอกจากทำให้เขาใจเย็นและรู้จักรอคอย ยังเป็นความสุขที่อิสระเมื่อได้ถ่ายทอดมุมมอง
พอมาจับกล้องมันก็เหมือนกับเรามีความสนุกที่เราจะ เขาเรียกว่าอะไรเก็บสิ่งที่เราเห็นออกมามันท้าทายนะในการที่จะเก็บภาพที่เราเห็นออกมาเป็นกระดาษแผ่นหนึ่งหรือเป็นไฟล์ภาพไฟล์เดียวอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามันแตกต่างจากในอดีตไปไหมหมายถึงว่านิสัยของตัวเองส่วนหนึ่งก็เปลี่ยนจากแต่ก่อนเป็นคนใจร้อนเนี่ย ถูกไหมฮะเป็นคนใจร้อนทำอะไรก็ต้องรีบๆอะไรอย่างเงี้ยปัจจุบันก็จะ ลดความใจร้อนลงแต่ก็แค่บางเรื่องเท่านั้นนะอย่างเช่นสมมติว่า ก็อาจจะต้องมีการรอคอยบ้าง
แฟนๆชอบถามนะคะว่ารุจหายไปไหนก็เจ้าตัวไปหลงรักการเดินทางค่ะแต่ว่าถ้าใครติดตามใน Instagram ของคุณรุจนี่เคลื่อนไหวตลอดนะคะคุณผู้ชมดูสิคะว่าก็จะมีแต่ภาพธรรมชาติทั้งนั้นเลยค่ะคุณรุจตั้งใจไว้ให้เป็นแกลเลอรี่ส่วนตัวนะคะเป็นพื้นที่เก็บผลงานที่ถ่ายเองว่างเมื่อไหร่ได้กลับมาดูก็รู้สึกดีทุกครั้งค่ะ
ถ้าเรามีความสุขกับสิ่งไหน เราจะหาเวลาให้สิ่งนั้นอยู่เสมอ ข้อความใต้ภาพในอินสตาแกรมแทนได้กับชีวิตหลังเลนส์ที่รุจเดอะสตาร์ทุ่มเวลาให้ แม้ยังไม่ฝันไกลไปประสบความสำเร็จระดับมืออาชีพ หรือต้องมีนิทรรศการของตัวเอง หากรุจเพียงใช้ความชอบนำทาง ให้ประสบการณ์และฝีมือค่อยๆตามมากริษฐาดีมี ThaiPBS รายงาน